กาญจนบุรี กัน จอมพลัง บุกมาบ้านแม่สามี ตามล่าแฟนใหม่คนราดน้ำกรด สองแม่ลูกพิการตลอดชีวิต จากกรณีที่มีข่าวดังทางโซเชียลของเพจคุณกัน จอมพลัง หญิงหนึ่งคนพร้อมลูกสาว 8 เดือน โดนราดด้วยน้ำกรดทั้งแม่และลูก ทำให้ได้รับบาดเจ็บแผลเป็นทั้งตัว ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า คุณกัน จอมพลัง พร้อมคณะ และนางเกตี พร้อมลูกสาว 8 เดือน ได้เดินทางมาสภ.สังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เข้าพบพันตำรวจเอกไพฑูรย์ ศรีวิไล ผู้กำกับสังขละบุรี พันตำรวจโทกิตตินัท ปรีชาวุฒิวงศ์ รองผู้กำกับปปสภ.สังขละบุรี พันตำรวจโทประยัต ราศี สวปสภ.สังขละบุรี นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี นายณัฐพัฒน์ งามสิริโรจน์ ปลัดป้องกันอำเภอสังขละบุรี ทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า และกิ่งกาชาดอำเภอสังขละบุรี เข้าห้องประชุมสภ.สังขละบุรี เพื่อปรึกษาให้ความช่วยเหลือเรื่องการรักษา เจ้าหน้าที่กิ่งกาชาดอำเภอสังขละบุรี มอบเงินจำนวนหนึ่งพร้อมถุงยังชีพให้กับนางเกตี พร้อมลูกสาววัย 8 เดือน หลังจากประชุมเสร็จ ต่อมาคุณกัน จอมพลังพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้เดินทางไปบ้านนางหวานอายุ 52 ปี บ้านเลขที่ 423 หมู่ 9 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พบกับแม่ของสามี นางเกตีกล่าวว่า ขอขอบคุณทีมงานคุณกัน จอมพลังที่ได้ช่วยเหลือลูกสะใภ้ของตนเอง จากเหตุการณ์ดังกล่าว ตนเองได้กล่าวตักเตือนลูกชายและแฟนของลูกชายที่ใช้น้ำกรดราดนางเกตีและลูกสาววัย 8 เดือน ทำแบบนี้ตนเองในฐานะแม่ผู้ชายก็ไม่สบายใจ หลังเกิดเหตุตนเองได้พานางเกตีและลูกสาววัย 8 เดือนทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง หลังจากการรักษาเสร็จแล้วมาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน ได้ดูแลนางเกตีและลูกสาววัย 8 เดือนตลอดมา หมดค่ารักษาไปก็มาก ถึงแม้นางเกตีไม่ใช่ลูกของตนเอง แต่ก็รักเหมือนลูก ส่วนลูกสาวก็เหมือนกับหลานของตนเอง หน้าที่ต้องดูแลของคนเป็นแม่ คุณกัน จอมพลังเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองได้เดินทางมาสังขละบุรีเพื่อมาเก็บของนางเกตีและลูกสาววัย 8 เดือน เพื่อที่จะพาไปอยู่บ้านหมอปลาจังหวัดเพชรบุรี ได้จัดทำห้องปลอดเชื้อเอาไว้ให้อยู่เป็นที่เรียบร้อย ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของทางอำเภอสังขละบุรีทุกท่าน ช่วยเหลือเป็นอย่างดี ได้เดินทางมาพบแม่สามีนางเกตี ขอชื่นชมที่ผ่านมาได้ดูแลเป็นอย่างดี ได้ล่ำลากันอย่างดี โดยนางเกตีกราบเท้าขอขอบคุณแม่สามี ส่วนแนวทางในการรักษาตัว กลุ่มเพื่อนคุณกัน จอมพลังได้รวบรวมเงินเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 900,000 บาท จะนำเงินตรงนี้มารักษาตัวทั้งแม่และลูก ในส่วนของคนราดน้ำกรด นางเกตีได้ตั้งค่าหัวไว้ 100,000 บาท ถ้าใครนำตัวมาได้จะมอบให้ทันที คุณกัน จอมพลังกล่าวทิ้งท้ายว่า ขอเถอะว่าอย่าทำกันแบบนี้ เคสราดน้ำกรดมีมาร้องเรียนตนเองอีก 2 ราย หลังจากนั้นได้เสร็จภารกิจเดินทางกลับทันที
ก็ตอนนี้เราเดินทางจากที่กรุงเทพนะครับมาที่สังขบุรีนะครับ ก็พาน้องเกตีเนี่ยแล้วก็ตัวของน้อง 8 เดือนเนี่ยนะครับกลับมาที่สังขะเพื่อที่จะ มาเก็บของที่บ้านนะครับ แล้วก็ มาพบกับทางเจ้าหน้าที่นะครับหลาย ๆ ท่านนะก็เหมือนเป็นการบอกลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทางเกตีเนี่ยจะไปอยู่ที่เพชรบุรีไปอยู่ที่ทางบ้านพี่หมอปลานะครับ ซึ่งทางนู้นเนี่ยเขาก็ทำห้องปลอดเชื้อให้เป็นที่เรียบร้อย วันนี้เนี่ยทางก็ต้องขอบคุณทางกิ่งกาชาดนะกับมูลที่วันสกายนะที่เขาบอกว่าเขามีเงินช่วยเหลือในส่วนของน้องที่เก็บว่าคอยดูแลมาโดยตลอดเนี่ยให้นะครับนะก็ได้มาประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอนะครับ ทางท่านผู้กำกับแล้วก็สภ.สังขบุรีด้วยนะครับ ทางท่านนายอำเภอเนี่ยก็ดูแลนะครับมาตั้งแต่แรกนะทางสภ.เนี่ยวันนี้ก็รับข้อมูลในส่วนที่ว่า ทาง FC เนี่ยแจ้งว่ามีการนำคนหลบหนีเข้าเมืองไทยเนี่ยนะว่าอันเนี้ยข้อมูลส่วนนี้ไปขยายผลต่อแล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะทำอะไรยังไงต่อบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากที่ พูดคุยกันที่สภ.เสร็จนะครับ ก็เดินทาง มาที่บ้านนะครับของทาง แม่ของผู้ชาย นะครับ ซึ่งผมคุยกับทางแม่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยคือ แม่เป็นคนน่าสงสารนะจิตใจดี คือเขาก็รู้สึกเสียใจรู้สึกอายที่ลูกเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ ซึ่งแม่เขาบอกว่าถึงลูกเขาเนี่ยจะไม่ใช่ คนสาดแต่แม่เขาเนี่ย ก็รู้สึกว่าลูกเนี่ยคือต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหากัน นะครับเขาก็พยายามพูดให้ผู้ชายเนี่ยมารับผิดชอบ แต่ตัวผู้ชายเองเนี่ยมันก็ยังคิดไม่ได้นะเวลานี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวทางน้องเนี่ยพอไปอยู่ที่บ้านพี่หมอปลาผมก็ฝากคุณแม่แล้วกันว่า ทางคุณแม่เนี่ยเขาก็จะมีโอกาสจะพามันไปเยี่ยมลูกนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็มีการล่ำลาก็กราบเท้า ก็ล่ำลากันนะครับ
ในการรักษา
เฮ้ยคืออย่างนี้นะสิ่งที่มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย คือ การลงมือกับเด็ก คือการลงมือกับใครก็ไม่ได้แล้วนะแต่เนี่ยคือมันไร้มนุษยธรรมมากๆนะครับเอาน้ำกรดราดใส่น้องเพียงแค่2 เดือนแล้วน้องเนี่ยนอนหงายอยู่ในท่านอนหงายน้องไม่มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเองเลย นะครับคือไม่ว่าผู้ใหญ่จะมีปัญหาอะไรกันเด็กไม่เกี่ยวนะครับคุณควรจะมีหัวใจของความเป็นมนุษย์บ้างนะเรื่องเนี้ย ผมถึงอยากให้ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ฝั่งนู้นฝั่งเมียนมาเนี่ยจับตัวได้เพราะมันเหมือนเป็นบรรทัดฐานของทางสังคมเรื่องหนึ่งถ้าคนที่ก่อเหตุรุนแรงเอาน้ำกรดราดผู้หญิงเอาน้ำกรดราดเด็ก แล้วไม่ถูกดำเนินการหรือถูกดำเนินการเพียงแค่แบบหยุมหยิมอ่ะ ผมบอกเลยนะครับในพื้นที่ของท่านจะสาดน้ำกรดกันวุ่นวายคนทำก็เห็นว่าแบบอ๋อโดนแค่นี้มันก็จะยิ่งทำแบบนี้ มันไม่แฟร์กับผู้ถูกกระทำนะผมอยากให้ท่านเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ให้สังคมดูเป็นตัวอย่าง active กับเรื่องนี้นะครับนะในประเทศไทยก็เช่นกัน ไม่ใช่ว่าเคสนี้ เกิดที่ฝั่งเมียนมาประเทศไทยไม่มีนะครับ ตอนนี้มีเคสที่ถูกสาดน้ำกรด เป็นคนไทยสาดคนไทยอยู่ที่ผมอีก2เคส ซึ่งผมว่าเรื่องของน้ำกรดเนี่ย ต้องหันมาดูกันแล้วนะครับมันหนักกว่าการเอามีดเสียบ อีกนะ อันเนี้ยคือแผลเสียบเนี่ยแผลเป็นมันยังมีบางรูยัง แต่นี่คือเขา ทรมานเหมือนตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตในส่วนของน้องกอย่าเห็นไหมจาก2เดือน8เดือนน้องยังทรมานนั่งรถยังเดี๋ยวหายใจไม่ออกหายใจไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วน้องต้องทนอย่างเงี้ยอีกไม่รู้กี่ครั้งผมว่าหน่วยงานที่ดูแลในส่วนของทางน้ำกรดเนี่ยท่านต้องหันก็มาโฟกัสในส่วนนี้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ในไทยก็เกิดขึ้น2เคสแล้วน้ำกรดเนี่ยมัน ฆ่าคนตายทั้งเป็นนะเนาะอยากให้ท่านหันมาดูเรื่องนี้นะครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน